สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดจงอางนะครับของช่างยันนะครับชุดใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ ชุดนี้ เพิ่งทำเสร็จมาอยู่สิบเล่มเท่านั้นเองนะครับโอ้ทำยากทำช้านะครับ ยังราคาเดิมอยู่นะครับราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ก็ใช้งานได้หลากหลายได้เลยนะครับเป็นมีดอเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะฟัน ไม้ทั่วไปนะครับ ลัดเลาะกิ่งไม้นะครับ ตาไผ่กิ่งไผ่ที่อยู่ในกอไผ่นะครับ ที่เราเอื้อมมือไปไม่ถึงเดี๋ยวหนามมันจะเกี่ยวโขงเกี่ยวแขนนะครับตัวนี้ด้ามยาวนะครับ ยื่นเข้าไปแล้วก็ตวัดตวัดตวัดนะครับในกอไผ่สบายเลยนะครับ ตั้งคมมาดีมากครับจะแตกต่างกับ จงอางของลุงเหรียญสมัยก่อนที่ขายได้ในราคาสี่ร้อยนะครับตัวนั้นเหล็กจะบางนะครับถ้าถ้าฟันฟันไปฟันมาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์หักนะครับเพราะว่าเขาชุบยากชุบทั้งใบแต่นี่คือจะชุบเฉพาะตีนคมนะครับนะครับ แล้วก็ช่างยันเนี่ยแกขึ้นชื่อโดยการชุบเหล็กแหนบแกเก่งเรื่องเหล็กแหนบนะครับอ่ะ ราคาเดิมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับขนาดเท่ากันนะครับทุกเล่มนะครับขนาดเท่ากันทุกเล่ม เดี๋ยวผมจะวัดนะครับให้ดูนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับใบมีดนะครับสิบสองนิ้วนะครับส่วนที่กว้างที่สุดนะครับผมจะวัดตรงคอตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ จริงๆมันจะต้องวัดส่วนที่หนาที่สุดนะครับตรงนี้นะครับอ่ะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสันจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก มิลนะครับจะไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับ หนึ่งด้ามมันยาวแล้วมันหนักนะครับเนี่ย มันหนัก แล้วก็ มีดอะลองลูบดูจะแตกต่างจากของลุงเหรียญนะครับเนี่ยลูบดูมันจะหนาน้ำหนักดีนะครับเนี่ย มันใช้งานหนักได้นะครับ ของลุงเหรียญนี่ใช้งานหนักไม่ได้นะอันตัวนั้นเกี่ยวเกี่ยวเครือเถาแต่งกิ่งต้นไม้อ่าเล็กๆนะครับแต่เนี่ยไม้ใหญ่เท่าแขนนี่สบายเลยนะครับ เปิดป่าถางป่านะครับ เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์นะครับ ด้ามยาวด้วยนะครับ ตอบโจทย์ราคาเดิมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ